ช่วง Market Think สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส
Marketing วันนี้ค่ะ เรามีไอเดียเก๋ๆมาฝากคนที่ชอบดื่มชาค่ะ เป็นไอเดียของบริษัทชามิลล่าของประเทศไต้หวันค่ะ และไอเดียนี้ได้รับรางวัล Red Dot ด้วยค่ะ
ชาเนี่ยมันจะขายอยู่สองอย่าง อย่างที่หนึ่งคือขายกลิ่นกับขายรสชาติ
ใช่แล้วค่ะ คนที่ดื่มชาเขาจะเลือกนะคะว่าเขาชอบกลิ่นแบบไหน หรือว่าเขาชอบรสชาติแบบไหน
ใช่ เขาขายอยู่สองอย่าง แต่ชามิล่านี่คิดใหม่ครับ คิดใหม่ก็คือว่าแทนที่จะขายสองอย่างนี้เขาทำถุงชาใหม่ ถุงชานี้เป็นถุงชาที่ใช้กระบวนการทำเนี่ยสิบหก กระบวนท่าใช้คำว่ากระบวนท่าเลยของจีน <laughs> นะครับ สิบหก ขั้นตอนในการทำถุงชาเนี่ยให้เป็นรูปปลาทอง
คือปกติถุงชาก็คือสี่เหลี่ยมธรรมดาใช่ไหมพี่ตุ้ม
ใช่
แต่ว่าชามิล่าบอกว่าไม่ได้
ครับ
เราต้องมีความสวยงามเกิดขึ้นด้วย
ครับพอเราหย่อนลงไปในน้ำร้อนปั๊บพอเริ่มพองขึ้นมามันก็เหมือนปลาทองที่ว่ายอยู่ในถ้วยชาก็แปลว่าเขาไม่ได้ขายเพียงแค่รสชาติและกลิ่นแล้วตอนนี้เขาขายตาขายภาพที่มองเห็นแล้วก็ทำให้มูลค่าของสินค้าตัวนี้แพงขึ้นทันทีที่ผมเข้าไปเช็คในเว็บไซต์เนี่ยเขาขายอยู่ประมาณ สามพัน บาทนี่คือวิธีคิดที่น่าสนใจมากเรานึกถึงอาหารญี่ปุ่นเนี่ยครับนอกเหนือจากการที่รสชาติอาหารแล้วมีสิ่งหนึ่งที่เขาทำเป็นประจำและก็เป็นจุดขายอันหนึ่งของญี่ปุ่นก็คือว่าจัดอาหารให้สวยงามและน่าทาน
ใช่แล้วค่ะ ทั้งอาหารแล้วก็ขนมเลยนะคะ
ครับ
มินว่าพอเราเห็นแล้วแบบโหอยากกินอะ
ครับหรือร้านชาใช่ไหมครับที่ราคาแพงๆเขาก็จะมีกระบวนการบางอย่างที่ทำให้มูลค่าของชาแพงขึ้นครับ
ใช่ค่ะ ล่าสุดมินไปดื่มชามาค่ะ ก็พอเข้าไปปุ๊บ เราสั่งชาเสร็จเรียบร้อยเขาก็เอานาฬิกาทรายมาให้ค่ะ
อืม
มินก็ตกใจ
ได้ครับ
เอามาให้ทำไม
ครับ
อ๋อ ตรงนั้นค่ะ เขาจะมีเขียนไว้เลยว่า สาม นาทีหรือ ห้า นาทีแล้วเขาก็จะบอกเราว่าชาตัวนี้สีดำนะครับ
อ๋อ
คือ สาม นาที
ถ้าเอานาฬิกามาวางตั้งเวลาสามนาทีแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะดูไม่มีอะไรแต่พอเป็นนาฬิกาทรายปั๊บพลิกตึกแล้วให้ทรายไหลความรู้สึกมันจะดีขึ้นกระบวนการที่ดูยุ่งยากกระบวนการพวกนี้มาสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับความรู้สึกในใจของผู้บริโภคได้ฉะนั้นวิธีการอันนึงในเชิงธุรกิจก็คือว่าถ้าเราหยิบงานศิลปะมาใช้กับธุรกิจของเรารูปแบบอะไรก็ตามทีเนี่ยครับมันสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้ทันทีครับ
และนี่คือไอเดียดีๆจาก Marketing ในวันนี้ค่ะ